สวัสดีครับ ผมอยู่ในช่อง ด.ช.นรัตถพล เกื้อเม่ง นะครับ วันนี้ก็ผมมาลองเล่นเกมรถไฟกันนะครับนะ มาเล่นเกมรถไฟกัน ลองดูว่ารถไฟนี้มันมีอะไรบ้างนะครับ
Oh yeah.
เดี๋ยวเราตู้สักตู้หนึ่งก่อน แล้วก็เอาหัว เอาอันนี้เลย แล้วก็ต้องเอาอันนี้ก่อนนะครับ ผมก็จะพาผู้ชมไปดูนะคะว่า สิ่งที่ว่าอัปเดตใหม่มานานแล้วนะครับ อันนี้แหละที่อัปเดตมาในรถไฟนี่มันจะมีอะไรบ้างนะครับ โอเคนะครับ พร้อม โอ้ย เอ้า กดไม่ได้เฮ้ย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 รถไฟไปแล้ว รถไฟไปแล้ว นี่นะครับ เฮ้ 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 เราต้องรีบนะครับ เพราะว่ารถไฟมันไหลเองนะครับ ขึ้นก่อน ขึ้นก่อน เฮ้ย มันขึ้นไม่ได้ผู้ชม นี่ เราขึ้นเสร็จแล้ว ถอยหลังเลยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไป โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ขับรถไฟมาแล้วนะครับ ก็มีกระดิ่งนี้เป็นเวอร์ชันเก่าแล้วนะครับ นี่นะครับ เสียงปี๊ดหรือว่ารถไฟคันใหม่ๆนะครับ แล้วผมค่อยบอกนะครับ ให้ผมไปจอดที่สถานีก่อนนะครับ นี่นะครับผู้ชม ที่สถานีก็จะมีคนนะครับ นี่จะมีคนรอรับเรานะครับ เราต้องเบรกก่อนนะครับ นะ เสียงสะท้อนของรถไฟนะครับ มันเป็นเวอร์ชั่นที่ว่าอยู่ตั้งนานแล้วนะครับ ผู้คนก็สามารถเดินได้นะครับ เข้ารถไฟเราได้เหมือนชีวิตจริงเลยนะครับ แล้วก็รถนะครับ รถที่ขับผ่านไปผ่านมาในเวอร์ชั่นเก่ามันก็จะไม่มีนะครับ กระดิ่งก็ไม่มีนะครับ นะ นี่นะครับ ลงเลย นี่นะครับ กระดิ่งนะครับ เป็นกระดิ่งรถไฟ เวลารถไฟเรามาก็จะมีกระดิ่งส่งสัญญาณ และรถพวกนี้ก็จะหยุดนะครับ นะ เหมือนแท็กซี่อะต้องหยุด ทะลุผ่านไปไม่ได้นะครับ นะ เดี๋ยวผมลองดูนะครับ เวลาไปมันจะไปยังไงนะครับ นะ ดูนะ นี่ ดู ถ้ามีอะไรเยอะเดี๋ยวผมค่อยบอกนะครับ นี่ไปแล้ว นี่นะครับ ไปแล้ว พอรถไฟไปนะครับ ดูนะครับว่ารถจะเป็นอย่างไร รถคันอื่นก็วิ่งไปวิ่งมาอยู่เหมือนกันแถวแถวถนนนะครับ พอไปไม่นานนะครับ นี่ รถก็สามารถผ่านไปได้เหมือนของจริงนะครับ ไม่สามารถทะลุได้นะครับ นี่นะครับ และอีกอย่างประตูนะครับ โอเค ก็ต่อไปก็เป็นประตูนะครับ ประตูนี้เปิดได้นะครับ นี่คือเปิดตั้งประมาณซ้ายขวาเลยนะครับ นี่ปิดนะครับ มันจะปิดเปิดทุกประตูหรือว่าทุกตู้นะครับ นี่นะครับ นี่ นะ โอเคสำหรับคลิปนี้ผมลาก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ช่องผมด้วยนะครับ ของผมคือช่องเด็กชายนรัตถพล เกื้อเม่งนะครับ bye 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 ผู้ชม ก็ถ้าว่าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ bye bye ผู้ชม กดไลค์ กดไลค์ กดไลค์